วันนี้เรามาปลูกผักบุ้งจีนในกระถางเพื่อรับประทานในครัวเรือนกันนะคะ คนที่มีพื้นที่น้อยก็สามารถทำได้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรามาเตรียมเมล็ดผักบุ้งจีนกันก่อนนะคะ เราจะนำเมล็ดผักบุ้งจีนเนี่ยไปล้างน้ำให้สะอาด เสร็จแล้วเราก็นำไปแช่ในน้ำอุ่นไว้หนึ่งคืนค่ะ หลังจากนั้นก็เอาเมล็ดนะคะมาห่อในผ้าขนหนูชุบน้ำ แล้วเราก็นำไปใส่กล่องปิดฝาไว้หนึ่งคืนค่ะ สำหรับการเตรียมดินปลูก เราจะนำดินผสมใบก้ามปูหมัก มาผสมกับปุ๋ยมูลไส้เดือน แล้วก็กาบมะพร้าวสับ แล้วเราก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการปลูกนะคะ วันนี้เราจะใช้กระถางขนาดหกนิ้วค่ะ อันดับแรกเลยเราจะรองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตักดินผสมใส่ลงไปในกระถางค่ะ ใส่จนถึงปากขอบกระถางเลยนะคะ ใช้มือกดหน้าดินให้เรียบเสมอกันทุกกระถางเลยนะคะ ต่อไปเราก็โรยเมล็ดผักบุ้งจีนให้กระจายจนเต็มกระถางทั้งหกกระถางค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ขุยมะพร้าวโรยกลบเมล็ดบางๆค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ เมื่อเรารดน้ำจนชุ่มดีแล้วนะคะ ก็นำสแลนมาคลุมไว้ สแลนนี้นะคะ เราจะพับเป็นสองทบค่ะ เพื่อไม่ให้โดนแดด เราจะคลุมสแลนไว้ประมาณสองวันนะคะ เราจะดูแลรดน้ำเช้าเย็นทุกวันค่ะ วันที่สามนะคะ เราก็เอาสแลนออกค่ะ สังเกตดูจะเห็นว่าต้นเนี่ยเริ่มโตแล้วนะคะ เราก็รดน้ำเหมือนเดิมค่ะ เช้าเย็นทุกวันค่ะ เข้าวันที่ห้าแล้วนะคะ เราจะเริ่มบำรุงด้วยฮอร์โมนนมสด โดยที่เราจะผสมฮอร์โมนนมสดกับน้ำเปล่า อัตราส่วน สิบ ซีซี ต่อน้ำ สิบ ลิตรค่ะ พ่นให้โดนทุกส่วนของต้นเลยนะคะ ฮอร์โมนนมสด เราจะพ่นให้กับผักในช่วงเช้า ช่วงเวลา หกโมงถึงแปดโมงเช้าค่ะ เพราะเป็นช่วงที่ปากใบเปิด และเราจะพ่นให้ทุกๆ สามวันค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะดูแลรักษาโดยการรดน้ำเช้าเย็นทุกวันค่ะ ผ่านไปแล้วสองสัปดาห์แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาโรยปุ๋ยเปลือกไข่ให้กับผักบุ้งจีนกันค่ะ ปุ๋ยเปลือกไข่นี้นะคะ จะช่วยบำรุงให้รากและต้นแข็งแรงไม่โค่นล้มง่ายค่ะ นอกจากนี้ก็ยังช่วยป้องกันพวกหอยทากมดและแมลงไม่ให้มากัดกินต้นและใบด้วยค่ะ วันนี้ผักบุ้งจีนของเราเนี่ยมีอายุ ยี่สิบเอ็ด วันแล้วนะคะ เราจะตัดไปประกอบอาหารก่อนหนึ่งมื้อค่ะ เพราะว่าเราปลูกไว้รับประทานเองในครอบครัวเนี่ย เราจะไม่ตัดทีเดียวหมดทั้งหกกระถางนะคะ ผักบุ้งจีนที่เราปลูกหกกระถางนี้นะคะ เราสามารถนำไปประกอบอาหารได้ถึงสามมื้อเลยค่ะ เรามาตัดผักบุ้งจีนกันเลยนะคะ โดยที่เราเนี่ยจะตัดบริเวณส่วนบนของข้อแรกค่ะ การตัดผักควรตัดในช่วงเช้านะคะ เพราะจะทำให้ผักเนี่ยไม่เหี่ยวค่ะ ผ่านไปอีกสามวันค่ะ วันนี้เรามาตัดผักบุ้งจีนรอบที่สองนะคะ เมื่อเราตัดผักบุ้งจีนจนหมดทุกกระถางแล้วนะคะ ให้เราเนี่ยถอนต้นที่มันแน่นๆออกค่ะ ในหนึ่งกระถางเนี่ยก็ให้เหลือไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า ต้นเท่านั้นนะคะ เพื่อที่เราจะได้บำรุงรักษา แล้วก็มันโตขึ้นเราก็สามารถจะเก็บรับประทานได้อีกหลายครั้งเลยค่ะ หลังจากที่เราถอนเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการบำรุงเพื่อที่จะได้เก็บเกี่ยวในรอบต่อไปค่ะ โดยการที่เราเนี่ยนำฮอร์โมนน้ำซาวข้าวผสมกับน้ำแล้วนำไปราดลงที่ดินให้ชุ่มค่ะ เพื่อบำรุงให้ต้นเนี่ยโตต่อไปค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ